สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่ผมห่างหายไปนานที่จะ มาอัดวิดีโอนะครับ ก็มีหลายท่านที่ส่ง message มาผ่านทาง YouTube ว่า เข้าใจมากขึ้นในการทำ คือผมออกตัวไว้ไว้ก่อนแต่ตอนแรกว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าอยากจะแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่เคยทำนะครับ ก็ ปัจจุบันเนี้ยในในในตอนเนี้ยที่ผมอัดวิดีโอนี้วันที่ แปด ตุลานะครับ แปด ตุลา แปด กรกฎาคม ปีห้า ห้าสิบห้า คือ ตอนเนี้ย Ice Cream Sandwich ตัวเวอร์ชันของ Android เนี่ย ก็รู้สึกว่าใช้ในใช้มาอยู่ในสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าหลาย device ก็ยังไม่ได้อัปเกรด นะครับ แต่หลาย device ก็ได้ได้ได้อัปเกรดแล้ว ตอนนี้ผมก็มีโทรศัพท์ อยู่ในมือเครื่องหนึ่งก็คือเป็นตัว Galaxy Nexus นะครับ ซึ่งเป็น Android สี่จุดศูนย์จุดสี่ อยู่นะฮะ แล้วก็ ประมาณกลางกลางเดือนหรือหลายคนก็คงจะจะเอามาใช้กันแล้ว ก็คือตัวเป็นตัว Android สี่จุดหนึ่ง เป็น Jelly Bean นะครับ อ่าซึ่งซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นตัวใหม่อีก ทีนี้ในในวิดีโอตัวนี้นะครับ จากที่ผมเคยใช้มาเป็น อ่า Android สองจุดสามจุดหก ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเป็น Emulator ฉะนั้น ใน tutorial นี้นะครับ ผมจะเปลี่ยน Emulator นะครับ เป็นตัวนี้เป็น เป็น Ice Cream Sandwich เป็น Android สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็คงไม่ว่าอะไรกัน ซึ่งมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะตัวตัว Interface นะครับ นิดหน่อย ส่วนตัวตัว Feature ที่เพิ่มขึ้นมาในในเวอร์ชันสี่ เนี่ย เราจะยังไม่ไปแตะมัน เพราะว่า ตัวที่ผมเขียนนะครับ เป็นเป็นเป็น Tutorial Basic ถ้าต้องการ Advanced ขึ้น คุณก็ควรที่จะแบบไป ไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ ในการที่จะเขียนอะไรให้มัน support สี่จุดศูนย์ สำหรับวิดีโอวิดีโอที่ผมจะบันทึกเนี่ยเป็นวิดีโอที่ที่ค่อนข้างที่จะ basic นะครับ ใช้ เป็นสำหรับผู้ผู้เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการอัปเดตนะครับ ทำการ อัปเดตตัว ตัว เอส ดี เค นะครับ ตัว Android เอส ดี เค ผมก็อัปเดตในเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้ว อ่ะ สี่จุดหนึ่ง ผมยังไม่ install นะครับ ผมก็เลือกที่จะ install เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อืม สี่จุดสาม สี่จุดศูนย์จุดสาม ก็ยัง ฉะนั้นก่อนอื่น ผมก็ขอ install ตัวนี้ก่อนละกันครับ install ตัว สี่จุดสาม กับ สี่จุดหนึ่ง ก่อนนะครับ ก็วิธีการ install ก็เหมือนที่ผมบอกว่าเข้าตัวตัวเนี้ยนะครับ Android เอส ดี เค เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการจะติดตั้งสำหรับใครที่จะ เล่นกับ สี่จุดหนึ่ง เลยก็จัด สี่จุดหนึ่ง ไป สี่จุดสาม ก็ได้นะครับ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ก็ ผมก็ติดตั้งไปแล้วบางส่วนนะครับ ตัวที่ยังไม่ติดตั้งผมก็ติดตั้ง แล้วก็เลือกติดตั้งได้นะครับ แต่กรณีนี้ผมก็ โอเค เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็กด install ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดู tutorial ที่ถัดจาก tutorial ที่สี่ tutorial ที่สี่เนี่ย ถ้าจำได้จะเป็นตัว list view นะครับ เป็นตัว list view ก็คือเป็นตัวรายการให้เลือก ครั้งที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมสอนเนี่ยจะเป็น ให้ยังยังเลือกเลื่อนไปเลื่อนมาได้เฉยๆ แต่ว่าผมบอกว่าในวิดีโอตัวถัดไปเนี่ยผมจะให้มันกดได้นะครับ กดแล้วให้มันขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ source code ก็แบบเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบ แบบนี้ที่ท่านเห็นในในครั้งที่แล้วนะครับ ในวันนี้ interface เราจะเปลี่ยนใหม่หมด ผมจะใช้เป็น interface Android สี่จุดศูนย์ เป็น Ice Cream Sandwich นะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างของ tutorial วันนี้กัน ในวันนี้นะครับ โอเค ผมจะ เป็นแบบนี้ อ่า ตัวนี้เป็นหน้าตาของ สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็เราจะมี list view ที่เราสร้างจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะมีเพิ่ม สอง อันก็คือชื่อเล่นผมสองชื่อเล่นกับชื่อจริงผม สอง อันข้างบน แล้วก็ตัวอื่นก็เหมือนเดิมหมดนะครับ คือ ต้องเข้าใจว่าผมทำหน้าตา interface ให้มันเหมาะกับ Galaxy Nexus ของผม โอเค ทีนี้ครั้งนี้มันเพิ่มอะไรจากครั้งที่แล้วบ้างครั้งที่แล้วผมบอกว่า โอเค ถ้าผมกด อ่า มันก็จะขึ้น อย่างเช่น สมมติผมผมกด อ่า Google Android อ่า ผมกดปุ๊บ ก็จะขึ้น you have click Google Android นะครับ โอเค คลิกที่ MacBook Pro ก็ขึ้น MacBook Pro Windows ก็ Windows สวัสดีครับ อ่า ก็สวัสดีครับ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ interface ของ สี่จุดศูนย์ มันก็จะมีตัวนี้เพิ่มมาให้ อ่า กรณีที่เราเลือกนะครับ ก็จะมี setting อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้เรา เรา เรายัง ผมยังไม่ได้พูดถึง setting อะไร ฉะนั้นเราก็ข้ามตัวนั้นไปก่อนนะครับ ก็มาเริ่ม มาเริ่มสร้างโปรเจกต์ ใหม่ โอเค กดสร้างโปรเจกต์ใหม่ได้เลย โอเค ใส่ application name นะครับ ผมใส่คำว่า new List view โอเค project package ผมก็อาจเนี่ยมันอัตโนมัติแล้วก็เปลี่ยน com new listview โอเค com new list นะฮะมันไม่อนุญาตก็ผมก็เปลี่ยนเป็น new list listview อ่า build เอส ดี เค ผมเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมบอกผมเปลี่ยนเป็น Android สี่จุดศูนย์ นะครับ min min อ่า เอส ดี เค ที่ request นะครับ ก็เป็น สองจุดสอง นะครับ แล้วผมก็ next ไป อ่าทีนี้ตัวที่มันเพิ่มเข้ามา ตัว foreground นะครับ ก็เราเราเลือกได้ไอคอนมันเนี่ยนะผมก็เลือกเป็นตัวตัวนี้นะครับก่อนอือฮึเดี๋ยวจะเลือกก็ได้ จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับตัว Android นี้ โอเค แล้วผมก็ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ ผมก็เลือกแบบนี้ไปก่อนแล้วผมก็ next ไป ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู ส่วน activity ที่เราจะ create เราจะ create แบบไหนนะครับ แบบนี้คือหมายความว่ามันจะเป็นตัวเมนเหมือนเมนูให้ก่อน พอกดไปปุ๊บก็จะขึ้นไปหน้าใหม่ครับ ผมเอา blank activity ละกัน กด next ไป activity ที่เขาสร้างขึ้นอัตโนมัติก็ผมให้เป็น main activity ตามที่มันให้เลยนะครับ layout
It's eight o'clock.
layout ก็ใช้ activity underscore main อือฮึ navigation type ก็ลองเลือกอ่าจะเป็นแบบนี้ เป็น เป็นแบบแท็บหรือเปล่า เป็นแบบแท็บเป็น swipe นะครับ ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาระหว่างหน้าจอนั่นเองอืมโอเค ลอง ลอง ลองเล่นดูแล้วกัน อ่า ผมก็เอาแบบมาตรฐานเราก่อน อือแล้วก็กด finish นะครับ เรามาดู new list view ก่อน อ่า new list view list view มันก็จะขึ้นตัว layout มาให้เลย เหมือนที่ เหมือนที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับ จะแบบนี้ หน้าตา หน้าตาของตัวมาตรฐานของมัน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วผมขอเลือกตัวนี้เป็นตัว Galaxy Nexus นะครับ เผื่อผมจะมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอตอนที่ผมเอามา เอามาลงตัวมือถือให้ด้วยนะครับ ก็เลือกตาม ตามตัว ตัวแพลตฟอร์ม ตามตัวมือถือที่ ที่ขนาดมือถือที่คุณใช้จริงๆในการ implement นะครับ มันจะดูเหมาะสมกับมือถือของ ของคุณ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ไฟล์ Java จะอยู่ที่ src com แล้วก็ new list นะครับ list view โอเค มาที่ main activity ทีนี้หน้าตาจะเหมือนเดิม แต่ว่าพอดีว่ามันมีเมนูเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราจะมาโปรแกรมที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครั้งที่แล้วผมโปรแกรมมาแล้วอ่าผมเขียนมาแล้ว ผมก็ copy มา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ เราดูที่ main activity ตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มีอย่างเดียวคือมี text view text view ตัวไหน ก็ text view ตัว hello world ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยน ผมจะเอาเป็นตัว list view มานะครับ ผมก็เอา list view มา โอเค ผมเลือก ผมก็ลบตัวนี้ออก list view เนี่ย ผมก็จะลบตัวนี้ออกให้มันเต็มจอเลยนะครับ โอเค มันก็จะเต็มจอแบบนี้ อือฮึแล้วก็ชื่อมันชื่อเอ่อตัว ไอ ดี มันก็คือ listview หนึ่ง ถูกไหมครับ ก็กลับมา ทีนี้เราก็มาสั่งมันเหมือนเดิมอ่ะเราเขียนไว้ ผมเขียนไว้แล้ว ผมก็ขี้เกียจพิมพ์ ผมก็ก๊อปมันมาแล้วกัน ก็ไปดูตาม tutorial ข้างหลังได้นะครับ tutorial ที่สี่อ่ะ ผมก็ก๊อปมาวางอ่ะตัวนี้ผิดเพราะว่าชื่อหรือ ไอ ดี มันไม่ใช่นะครับ ก็ list view หนึ่ง เลือก list view หนึ่ง โอเค ถูกแล้ว ผมก็เพิ่ม โอเค ผมเพิ่มตัวชื่อไป โอเค ชื่อผมแล้วก็ชื่อเล่น เพื่อให้มันยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ ให้มันยาวแบบนี้ให้มันเลื่อนได้ แล้วก็ลองเช็คดู หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ แอล วี ก็คือ list view ตัวนี้ dot set on item click listener นะครับ new on item click listener นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนกับวิดีโอชุดที่แล้ว แต่พอดีว่าผมต้องเคลียร์ใหม่ เพราะว่ากำหนดให้เป็น สี่จุดศูนย์ เป็น ice cream sandwich เคมก็จะให้พารามิเตอร์มา สาม อัน อันที่เราจะใช้คือตัวนี้ครับ argument ที่ สอง ก็คือเป็น position นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนชื่อเป็น position ทีนี้ อ่ะ ดูกรณีนี้คือ อันที่หนึ่ง อันที่ผมจะทำให้ดูตอนแรกนะครับ คือเวลากดที่ปุ่ม เวลากดที่ปุ่มนี้ อ่า เวลากดที่ปุ่มตัวตัวเป็น list นะครับ ก็ให้มันโชว์ โชว์ไปเลยว่ากดที่กดที่ปุ่มนั้นปุ่มอะไรนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งง่ายๆ toast dot make text make text นะครับ get application context แล้วก็ text เนี่ย ผมก็เลือกให้มันเป็น text ของตัว position คือตัวนี้นะครับ เป็น array position เนี่ย มันจะเป็น array คือหนึ่งอ่า position เนี่ยไม่ใช่ array position คือตำแหน่งของ array นะครับ ก็คือหนึ่งอ่านี่ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเราคลิกปุ๊บเนี่ย มันจะรู้ว่าเราคลิกที่ position ไหนนะครับ แล้วเราก็ให้มันแสดงอ่ะตัวนี้คือ text ใช่ไหมครับ ให้มันไปเอาตัว text นั้นนะมาแสดงก็คือเอา position นั้นนะครับของ list มาแสดง โอเค error ก็บอกว่าให้เปลี่ยน list เป็น final ก็เปลี่ยนก็จบนะครับ duration ก็ระยะเวลาครับ ก็เราเลือกให้แสดงเป็น short ละกัน เพราะว่าเวลาเดี๋ยวผม test ผมจะกดแล้วก็ dot show ผมจะกดเร็วโอเค แค่นี้ก่อน ก็เซฟเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้มันแตกต่างจากตัว อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็รันดู เลือก Android Application นะครับ Project Error อ่า มัน Error ที่ไหน อ๋อ เมื่อกี้ผมไปก๊อป ผมไป copy ตัวนี้มานะครับ ผมไป copy ตัวนี้ไป copy ตัวนี้มา มันก็เลย copy import ตัวนี้มาด้วยผมก็ลบออก ก็ save ใหม่ แล้วก็รัน โอเค มาดู อันนี้ตัวเดิมนะครับ โอเค มาใหม่แล้ว เห็นไหมครับ มีชื่อผม มีอะไรอย่างนี้ อ่า ตามนั้นก็ได้แล้ว อ่า ลองคลิกดู Theerawut Wongla พอคลิกปุ๊บ ก็จะขึ้น Theerawut Wongla แบงค์ คลิกแบงค์ก็จะขึ้นแบงค์ Android Google ขึ้น Android Google อ่า เลื่อนลงมาคลิกที่ แอล จี ก็ขึ้น แอล จี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ MacBook Pro โอเค เราได้แล้ววิธีการที่จะแสดงว่าเรากดตรงไหนอยู่ แต่ทีนี้บางครั้งเราไม่ต้องการแบบนั้น บางครั้งเนี่ยเราต้องการว่าเวลากด เวลากดสมมติ Google Android เนี่ยให้มันไปหน้าอีกหน้า activity หนึ่ง หรือว่าจะทำอะไรกับมันก็ได้ที่ไม่ใช่แสดงโชว์ไอตัว toast dot make text เนี่ยครับ ผมมีวิธีหนึ่งมาแนะนำก็คือ เราก็คุณจะใช้ if else ก็ได้อ่าบางคนใช้อย่างนี้ ถ้า if position เท่ากับหนึ่งไอ้เท่ากับศูนย์ก่อน ให้ทำอะไร position ผมเป็น position ผิด position ผิดให้ทำอะไร หลังจากนั้นก็ else if อ่า position เท่ากับหนึ่งให้ทำอะไรอ่า else if position ผมก็พิมพ์ผิดอีกแล้ว position เท่ากับสองให้ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ เราทำแบบนี้ก็ได้ ก็คือเหมือนกับเราสร้างเงื่อนไขธรรมดาปกติเลยนะครับ ถ้าอ่าอันนี้อธิบายหนึ่งว่าถ้า position เท่ากับศูนย์เราจะให้ทำอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรากำหนด เราจะให้มันโชว์มันไป activity ไหนก็ก็ทำได้ โอเค แต่อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือเป็นการใช้ switch นะครับ เราจะเอา position เป็น parameter สำคัญ โอเค จากนั้นเราก็กำหนดเคสให้มัน ก็เคสศูนย์เราจะทำอะไรนะครับ ก็ break เคสหนึ่ง break เคสสองโอเค ประมาณนี้ เราก็ถามว่าจำเป็นไหมว่าทำทั้งหมด ก็แล้วแต่ว่าคุณแอปพลิเคชันของคุณที่คุณสร้างมา เป็นอะไรอย่างเช่นสมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ผมต้องการกดปุ๊บผมต้องการให้ไปที่ไหนหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย เคสศูนย์เนี่ยมันคือเคสศูนย์มันก็คือการกดคำว่า Theerawut Wongla พอ Theerawut Wongla ปุ๊บผมอยากจะให้มันเปลี่ยนจาก คือจะไปหน้าอื่นก็ได้นะครับ ไปหน้าอื่นก็ได้ แต่นี้ผมโชว์ตัวนี้ง่ายสุด เพราะถ้าไปหน้าอื่นปุ๊บผมก็ต้องมานั่งทำ activity ใหม่ สร้าง activity ขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันก็จะใช้เวลา ฉะนั้นโอเคเราลองผมไม่เปลี่ยนละ ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนคำอื่น พอกดคำว่า Theerawut Wongla เนี่ย ผมจะให้มันพิมพ์แสดงว่าเป็น Theerawut Wongla ภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเป็นกดกดที่หนึ่งกดว่า blank เนี่ย ผมจะให้มันโชว์ว่า เป็นโชว์ เค เอ็ม ยู ที ที อ่า มหาลัยผม อันที่สอง ถ้ากดสองคือกด Google Android เนี่ย ผมจะให้มันโชว์ว่า Google สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean นะครับ ทีนี้ผมเบื่อแล้วอ่าผมเหนื่อย ผมเหนื่อยที่จะทำเคสต่อไป ผมก็สร้างตัวหนึ่งคือ default นะครับ default คือนอกเหนือจากจากอย่างอื่นที่เรากำหนดมา เช่น ถ้า position ไม่ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองเราก็จะให้มันแสดงตัวอื่นๆนะครับ ผมก็จะให้มันแสดงคำว่า อื่นๆที่ไม่เกี่ยว โอเค นะครับ หมายความว่าตอนนี้ผมกดอันที่ position ที่ศูนย์คือ Theerawut Wongla มันจะขึ้น Theerawut Wongla ภาษาอังกฤษ ผมกด position ที่หนึ่งก็คือกด blank มันจะขึ้น เค เอ็ม ยู ที กดสอง Google Android มันจะขึ้น Google สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean ส่วนกดตัวอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้มันจะขึ้นคำว่าอื่นๆที่ไม่เกี่ยวนะครับผมก็รันดูตัวนี้ตัวเก่านะครับ อ่า มาแล้ว อ่า ทีนี้ถ้าผมกด Theerawut Wongla ปุ๊บ ก็จะขึ้น Theerawut Wongla กด blank ขึ้น เค เอ็ม ยู ที กด Google Android ก็จะขึ้น Jelly Bean สี่จุดหนึ่ง กด Android iOS กดอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง กดอย่างอื่นก็จะขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเราตั้งไว้แบบนั้นนะครับ ลองกด Samsung บ้าง อื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง โอเคนะครับ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็หมดเพียงแค่นี้ ลองดูว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ